ขอเซฟก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค นี่คือ Become A Legend นะครับ เล่นเป็นผู้รักษาประตู อี พี ที่ ยี่สิบแปด เกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ทีมชาติระหว่างโปรตุเกสที่ผมอยู่กับสเปนครับ ตอนนี้เราจะไปเยือนสเปนนะครับ ก็หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีครับ ก็ได้ลงต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ โค้ชก็ให้ความไว้วางใจนะฮะ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เจอกับ มันต้องอย่างนี้ครับ มันต้องเก่งๆอย่างนี้แหละครับ มาเจอกันมา มันแน่นอนไม่ต้องห่วง สเปนมีใครบ้างเนี่ยโอ้โห กายีคอนบูสเกตอิเนสตา คาวาคาว ปิเก้ ลามอน มันต้องอย่างนี้ โนริโต้ โอเคมา เจอกันเลย มา โปรตุเกสพบกับสเปนครับ เกมอุ่นเครื่องนะครับ ฟุตบอล กระชับมิตรนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมได้ลงเป็นตัวจริงผู้รักษาประตูของทีมชาติโปรตุเกสแล้วนะครับ สวัสดีครับ อยู่กันที่สนามเอสตูดิโอ ดูดักเรานะครับ บ้านของโปรตุเกสไม่ได้ไปเยือนนะ อันนี้สเปนมาเยือนนะครับ ครับโรนัลโดกับตันทีมกับรามอสที่อยู่สโมสรเดียวกันในเรอัลมาดริดนะครับ เกมที่สำคัญมากว่าเราจะพิสูจน์ตัวเองกับเดเคอาได้หรือเปล่านะครับ มาไปลุยกันเลยครับ ตัดเข้าสู่แล้วเกมเริ่มแล้วครับโปรตุเกสพบกับทางด้าน สเปนมาในชุดสีขาวนะครับ สเปนโปรตุเกสมาชุดสีแดงครับ บอลอยู่ที่โอคอซาดักได้แล้วมาที่โนริโตผมว่าเกมนี้ผมจะได้เซฟเยอะแน่ๆมาแล้วอิเนสตา อิเนสตาดึงหลอกแต่วันนี้วนไปวนมาหาบอลไม่เจอครับฝั่งของโปรตุเกสอาราบะ ขอขอไปก็เป็นคอร์ดิโอบ้านะครับ บางอย่างคุณเอาจังหวะนี้โอ้โหยูโกปอสเซกาครับเกือบจะหลุดขึ้นมาเหมือนกันเป็นการพิสูจน์เกมนี้ว่าระหว่างผมกับ เด เค อาร์ เนี่ยใครเหนียวกว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวนะขอขอซูมขอซูมไปดูหน้า เด เค อาร์ แป๊บหนึ่งนะ แบบว่าอยากเห็น เด เค อาร์ ครับ อยากดู เด เค อาร์ ของสเปนนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง จะถ่ายรูป เด เค อาร์ ครับ ดู เด เค อาร์ ครับ อันนี้มือหนึ่งสเปนนะ โอเค เด เค อาร์ นี่นี่คือ เด เค อาร์ ครับ แล้วนี่คือผมนะฮะ <laughs> ดูมุ่งมั่นมากท่ายืน อยู่กับเกมตลอดนะ อยู่กับเกมตลอด <laughs> นี่ รอรอรอโอเค มา <coughs> เอาครับผมกับ เด เค อาร์ ครับจะเจอกันเกมนี้มาดูว่าใครจะเหนียวกว่ากันนะฮะ เขาแต่งตัวอย่างหล่อชุดเรามันชุดสีเหลืองนี่ปีเก้ให้ทีเนซ่าขึ้นมา หาบอลเจอไหมเนี่ยโปรตุเกสเกมนี้ ชอบคองบอลดีนักนะพวกสเปนเนี่ย กับวาคาวให้กับ กาเยคอนครับมาต้องบทพิสูจน์เราแล้วครับดิโก้คอสซ่ากองหน้าระดับโลกของเชลซีเนี่ย โอ้โหง้างหลอกจ่ายมาจังหวะนี้จังหวะยิงเร็วโอ้โหชนเสาแล้วโอ้โหเกือบไปครับ คือลูกนี้มันดูยากเลยครับลูกจังหวะยิงเร็วนี่อันตรายครับ โอ้มาอีกแล้วมาเป็นชุดเลยเฮ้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 ยโอ้โห สองครั้งแล้วอะ โอ้ดูดิตัดเลี่ยนอีกแล้วครับ ยิงงี้มันพุ่งไม่ทันนะครับ โอ้ใจหายใจคว่ำครับจะโดนกี่ลูกเกมนี้แต่ก็ดีครับมาดูว่าใครจะเหนียวกันนะผมกับเดกอา โปรตุเกสบุกบ้างเหอะ โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโนริโต้ ให้มาใจเย็นขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน สเปน pressing เร็วมากครับเปลี่ยนแกนไว้ครับจังหวะนี้ตรงกลางปีเก้มงมา ถึงโรนลโดไปเนี่ย ชิงหน่อยชิงหน่อยเออคลองหน่อยอย่าให้เขาคลองมากหลายอ่าดีมาก ขึ้นไปทัวอ้าว เฮ้ยมันเสียอะไรอย่างงี้โอ้คอตตาคอตตาเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้เลยครับหนึ่งศูนย์เลยครับ เสียบอลแบบนี้ครับ โอ้โหยิงโล่งๆครับดูความผิดพลาดของโปรตุเกส โอ้แล้วระดับดีโก้คอสตาครับมันจะไปเหลืออะไรเลยครับ นี่ครับบ้าครับบรูโน่เวส โอ้แล้วจ่ายมาครับผมก็ดวลกับคอสตาครับคือจังหวะนี้มันก็โอ้เขายิงดีอยู่แล้วครับมันยากครับยาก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  เดี๋ยวให้ดูจังหวะที่ยิงผ่านมือครับ เนี่ยจ่ายมันเสียบอลนะครับ โอ้โหแล้วพลาดนี่ก็เรียบร้อยครับใส่เบอร์เจ็ดอีกต่างหากใครวะเนี่ย โอ้แล้วดูจังหวะคือยิงแล้วครับมันก็พยายามโอ้ดูคอสซ่าก็ยิงดีครับผมก็ ไม่ทันเลยครับ หนึ่งศูนย์เลยครับโดนแล้วผมโดนแล้ว โอเคครับก็จะพยายามเป็นที่ดีที่สุดครับเพราะสเปนแข็งแกร่งมาก ตีเสมอให้ได้เว้ยอย่าให้เดกาล้ำหน้าเราไปไกล อ่าครับต้องเอาว่ากันใหม่เลยครับสเปนมาดีเหลือเกิน มาอีกแล้วโนริโต้ โอ้โหไม่ไม่คิดจะบุกเลยครับโปรตุเกส บุกไม่ได้ด้วยแหละ เซดิกโซเรสให้มาตรงกลางเมื่อมาโรนัลโดครับชิงจนข้าง ไปครับโรนัลโดเจอกับบูสเกตดึงรอเพื่อนให้มาจังหวะนี้แล้วได้เปิดไหมครับเปิดมาย้อนหลังไปแล้ว ข้างหน้ามีใครเก็บได้ให้มา ชิงสั้นๆง่ายๆเสียบอลอีกแล้วครับ ดูที่ตัวเราได้บอลคืนไหมโอเคคืนกลับมา โอ้โหเสียให้กับคอสซ่าอีกแล้วมาเลยครับสเปนจังหวะนี้ดิโก้คอสซ่า โอ้เลี้ยงจี้มาปิดมุมปิดมุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิเนซ่า โอ้โหจ่ายมาอย่างนี้ก็ต้องระวังครับ เพื่อนวันนี้โปรตุเกสเล่น กองบอลสู้สเปนไม่ได้เลยครับ โอ้จะทำอย่างไรครับเขาต้องป้องกันให้ดีที่สุดเตะไปอย่างนี้ดีไหมเนี่ยมาอีกแล้วบูสเกตโอ้โหเตโก้ โอ้ต้องบอกว่าสเปนคุมหมดเลยครับตอนนี้สู้ไม่ได้เลยครับ กาวาคาว เปิดมาครับกาบาคาวมาอีกแล้วแล้วต้องระวังลูกมงด้วยนะครับ โอ้ดึงล้อแบบนี้ เข้าดุมสองหักหลบไป กายคอนคืนกลับมา อย่าให้เปิดได้นะครับถ้าเปิดงานเข้าผมอีกแล้วยิงไปติด ใจเย็นๆครับเคลียร์ เคลียร์ทิ้งไปก่อน โอ้ไม่ได้บุกเลยครับตามไปดูโรนลโด โอ้ส่งขึ้นกลับมาทำไมครับแบบนี้ บอลไม่ขึ้นหน้า ปีเก้เอาโรนลโดดักได้โดนเสียบบุสเกตเด่นที่บอลนะครับ กายคอน กลายเป็นบอลของสเปนที่บุกใส่อย่างเดียวแล้วครับ เดียโก้กาวาคาวให้มา กายคอนให้ไม่ติด อือหือ อ่าครับแบบนี้ยังมีเวลาอยู่ไหมแล้วพลิกมาได้ครับเตียโก้จะตวัดเข้ามายังได้อยู่ตรงกลางโล่งแล้วตวัดอีกครับเซฟได้ครับโอ้โหลูกยิงของคอสซ่า ไม่ได้เซฟครับเมื่อสักครู่ได้โมอีกแล้วต้องมีภาพช้าครับทุกครั้งที่เราเซฟได้ คือสเปนจะเจาะเรื่อยๆแบบนี้ตลอดนะครับ ถ้ายิงมายืนตำแหน่งไม่ดีที่เสียประตูได้ครับ โดนตลอดครับจังหวะนี้มาอีกแล้วแล้วก็ตวัดยิงเร็วอย่างเงี้ยครับ ที่ตำแหน่งที่ยืนนี้ถ้ายืนไม่ดีนี่เข้านะครับยืนบังไว้ได้ตลอดครับ โอ้โหช่วยโปรตุเกสไม่ให้เสียประตูนะครับ ยิงหน่อยเถอะ บุกเขาหน่อย ดีมากโรนลโดจ่ายมาโดนเสียบ โอ้โหจังหวะนี้ครับ ได้ฟรีคิกแล้วโรนัลโดจะยิงครับเดเกอาเสร็จโรนัลโดซะ โอ้โห มายิงเบาจังเลยอ่ะ ก็ดีก็ดีได้ฟรีคิก เมื่อกี้ได้เซฟแล้วอีกหนึ่งลูกจากดิโก้คอสตาครับ โอ้บุสเกตบุกมาไม่มีโอกาสได้บุกเลยครับทางด้านโปรตุเกส ระวังครับระวังกับวาคาว ทะลุช่องมานี่หลุดตลอดครับ มาอีกแล้วกายเยคอนโอ้โหคืนกลับมา หาบอลแทบไม่เจอครับผม เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยสเปนนะเว้ยสเปนโปรตุเกส ลุยในโรนลโดเลี้ยงไป ดีมากคุยเดสรอเพื่อนนิดนึงครับ จ่ายมาด้านข้างแล้วมีโอกาสโอ้โหยิงได้ไหมเนี่ย เปิดมาโอ้โห ทำดีแล้วอะสวยมากแต่ว่าเอ้ยกลับคืนครับกลับคืน มาแล้วดิโก้คอซ่าโอ้โหนี่แล้วจ่ายนี่หลุดเลยนะโรนิโต้เมื่อสักครู่ ดักได้ดักได้ใจเย็นครับ ก็คลองดีอยู่นะ แต่มันยังทำประตูไม่ได้ จ่ายเลยครับแบบนี้หลุดขึ้นมา โอ้โหโรนลโดโฉบไปลามอสมันไม่พลาดอะลามอส นิ่งมากครับ โอ้โหบี เก้
Vamos ter um minuto de compensação.
ทำอะไรเขาได้ปะเนี่ย เอาเวยังไม่ออก โอ้โหก็ได้ก็ได้บุกอยู่นะแต่ว่ายิงเขาไม่ได้ครับ โอ้เดกายังไม่ยอมพลาดเว้ย
Caros espectadores, consultem o ecrã gigante para informações acerca dos acessos e serviços dentro do estádio.
โอ้ กดดันน่ะ คือมันไม่ได้บุกแล้วถ้าโดนบุกแล้วต้องต้องเซฟทุกลูกนะครับ ออกไปไหนไม่ได้เลยครับเกมนี้เจอกับสเปน โอ้ถ้าเล่นโหมด Become A Legend เล่นพี่โดนี่ได้ลุยๆเต็มที่นะครับ มองไม่เห็นแล้วตามดูเพื่อนหน่อยเอาโปรเกตบุกใหม่ครับมาโรนลโดโอ้อย่างนี้ต้องง่ายเฮ้ยยิงยิง โอ้โห เอาเลยครับเท่ากันแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเริ่มเกมมาคริสเตียโนโรนัลโดครับซัดให้กับโปรตุเกสตีเสมอสเปนแล้วหนึ่งประตูหนึ่งเดกาตัวนี้ก็ไม่ก็ก็ไม่เหลือครับ โอ้คนให้เทพมากครับ ใครให้ครับ นี่ครับโอ้ขึ้นกลับมาชาวโมดินโญ่ครับ โอ้แล้วเราสั่งให้โรนัลโดยิงไปมุมนั้นเลยครับคือเดกาเปิดต้องต้องต้องยิงครับโรนัลโดต้องไม่พลาดนะครับแบบนี้ เอาละครับหนึ่งหนึ่งครับอ่าโอเคเดกอาแกกับฉันมาเริ่มกันใหม่มา อ่าครับมีโอกาสแล้วมีโอกาส มาวัดกันใหม่ครับผมกับ เด เค อา เสียบอลแล้วเสียบอลแล้วเสียบอลแล้ว มาสิมาสิ มาสิ เอาเลยครับจังหวะนี้โปรตุเกสโอ้ยโรนัลโดโดนเจ็บหรือเปล่าครับ <coughs> โอ้ยเริ่มมีการเจ็บคอ เจ็บหรือเปล่าครับโรนัลโดจังหวะนี้โดนเสียบเข้าไปลุกขึ้นมาเล่นได้หรือเปล่าครับ สเปนก็ดูเป๋ๆไปเหมือนกันครับหลังจากที่เสียประตู ปีเก้ เซอร์คิโอบุสเกต ให้ง่ายๆครับที่อิเนสตา ต้องดูครับต้องดูแล้ว กอเดียบาเสียบอลครับ ได้ไหมเบียดกับได้ เซดิกโซเรสปักคองโนริโตอยู่แล้วโนริโต speed มาครับเสียนี่ครับแย่ได้ กอดีอัลบามาที่บุสเกต โอ้จ่ายมาจังหวะนี้แล้วสไลด์ดักไว้ได้ครับ คืนกลับมาก่อนครับมาเอาครับต้องออกไปช่วยทีมแล้ว speed ดีดีก็คอต้า ดูครับไม่มีใครเข้านะครับแบบนี้แล้วจ่ายไปอย่างนี้โอ้เอาล้ำหน้าเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหน่าเสียดายครับ โอ้โหนิดเดียวครับ โอเคไม่ว่ากันระวังระวังลูกเปิดไกลด้วยนะครับ โรนัลโดดักได้ไหมบอกให้เพื่อนช่วยไล่บอลนะครับโรนัลโด ดูหน่อยดูหน่อยบีบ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 โอเค ชิงบายครับชิงบายโอ้สวยงามมาก ทะลุช่องครับโอ้โหโรนัลโดเกี่ยวได้โอ้ติดรามอสครับรามอสรู้ทันครับเมื่อสักครู่ เห็นโรนัลโดฉีกไปแล้วนี่วิ่งมาประกบเลยครับนี่ก็ก็ดูเหมือนกันครับโปรตุเกส โอ้โหเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งครับตอนนี้เราต้องต้องป้องกันลูกยิงของคอสซ่าให้ดีครับ ไว้ใจครับมาแล้วเตโก้เอาดักได้ โอเคโรนลโดบังไว้ก่อน เปิดโค้งมาอย่างนี้เด็กอาร์โดนฉบมาโอ้ยยิงสวนยิงสวนเลยครับยิงยิงยิงเรียบร้อย โอ้ โอ้ no เฮ้ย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 ถ้าชนะขึ้นมานี่ก็รู้ครับว่าใครเหนียวกว่ากันแล้ว <laughs> เอามาตัดบอลอย่างนี้เดี๋ยวโดนเดกอาเดี๋ยวโดน บีบไล่โนริโต้ครับขยันครับโปรตุเกสโรนลโดส่งมาแล้วชิงกันทะลุช่อง ให้มาครับจังหวะนี้แล้วโรนัลโดเบิ้ลคืนกลับมาตรงกลางมีใครอยู่เปิดโค้งมายิงก็โอ้โหยิงยิงโอ้โห โอ้โห หนักครับเอาครับได้โขกจังหวะนี้โรนัลโดโรนัลโดเปลี่ยนครับส่งมูเนียนลงมาได้ขึ้นมงเน้นๆจังหวะสองเดกอาเราไปได้ อุ้ยมีโอกาสได้ลุ้นพังประตูเหมือนกันไล่บอลครับสเปนเริ่มหมดแรงแล้ว สเปนเริ่มหมดแรงแล้ว เอออย่าออกมามั่ว เอา เอาคอซ่ามาครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วออกมาบล็อกไว้ได้ผู้รักษาประตูออกมาบล็อกครับเมื่อสักครู่เคลียร์ทิ้งไปก่อน ดีมากครับโอ้ถ้ามาบล็อกนี่เสียประตูครับคอซ่าหลุดมา โอ้โห รอเลยครับเมื่อสักครู่จังหวะ speed ของคอซ่านี้แซงบรูโน่เวสมาแล้วนะครับ กอร์ดิโอบ้าครับมาที่บูเนียนเราพลิกกลับมาได้เอาต้องระวังครับจังหวะนี้ยืนปิดมุมให้ดียิงมาเสาแรกเสียบโอ้โห ดูครับ โอ้โหถ้าปิดมุมไม่ดีนี่เสาแรกเสร็จเหมือนกันครับ ต้องชมจังหวะ super save เมื่อสักครู่ครับ โอ้จากเก่ง พี ซี Gamer เซฟแบบนี้ลูกยิงนี่ครับหลุดมาแล้วยิงมาแล้วแต่ว่า โอ้โห ปลายมือครับ นี่ครับ โอ้โห
Substituição para Portugal.
โอ้โห ดูครับเหนียวขนาดนี้ครับ แมนยูไม่ซื้อไปได้ไงครับ <laughs> มาดริดไม่สนใจบ้างเลยครับ ไม่สนใจประตูคนนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ โอ้มันหลุดมาแล้วมันจะยิงเข้าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่เหนียวนี่ปัดไม่ได้นะครับ โอ้ดูลุยมาครับโอ้แล้วยิงเร็วด้วยครับ โอ้ดูยิงอย่างนี้ครับยิงมาแล้วก็จังหวะนี้ครับ โอ้ดูพุ่งครับดูพุ่งแบบนี้ โอ้โหมันมันหล่อจริงครับ โอ้ดูดิ โอ้โห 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 โอ้โหดูตัวดูความทุ่มเทครับดูความทุ่มเท แม่มาดริดน่าจะสนใจบ้างนะบาซงบาซาอะไรเออบาบาซา บาซงบาซาบาซาครับโอ้ปิดมุมได้ดีครับต้องวางให้ดีโนริโต้หลบมาได้สองเอ้าชิบหาย <laughs> อินิซ่ายิงตาย โอ้ โอ้โหเกือบเสียประตูครับตอนนี้แบบสเปนพับหนักแล้ว โอ้คือผมมาคนละทางแล้วครับผมไม่รู้ว่าอินิสตาจะยิงไปทางไหนนะครับ โอ้ถ้าไม่เหนียวนี่สองหนึ่งไปแล้วนะฮะ สามหนึ่งด้วยซ้ำไปครับ ผมว่าประตูคนนี้นี่สเปนจะสนใจเออไม่ใช่ครับ <laughs> มันจะไปเข้าตาแบบทีมใหญ่ๆบ้างหรือเปล่าครับอยากย้ายทีม ติดทีมชาติจูฟอร์มดีขนาดนี้ครับเอาไป เก้าจุดศูนย์ เงี้ย <laughs> เอา อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นบอลใจเย็นครับเอาขึ้นกันมาทำไมพี่ โอ้ใจเย็น เอาเลยครับมันยังมีโอกาสอยู่ถามว่ามีโอกาสยังมีนะ ยังมีโอกาสอยู่ครับ เออกลับเข้าที่ดิ เอ้ยมาแล้วโอ้ยตายแล้วมันต้องเลี้ยงจี้ปิดมุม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  ใจเย็นใจเย็นคืนก่อน ผมผมว่าผมประคองทีมไว้ดีกว่านะครับ เออ วางให้พี่โด โดมงได้มงคืนกันไป สเปนบุกหนักแล้วเฮ้ย แทงแทงดิแทงดิตรงกลาง หลุดโอ้โหฟาวดิจาน โอ้โดแบบโดนอัดหนักเลยครับ โอ้พี่โดเจ็บเตะบอลออกให้หน่อยลามอสเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย โอ้โหสเปนพี่โดจะตายแล้วเฮ้ยเตะบอลออกให้หน่อย โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่มีเตะบอลออกให้แย่งนั่นนักเหลือแรงน้ำใจ มานี่มานี่มานี่ถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อนโอ้ยสู้มันให้ได้ดิใจเย็นเย็น <coughs> เอาแล้วครับไป ชิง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  ดีดให้ เฮ้ยเราไปอยู่ไหนวะเนี่ย เปลี่ยนให้ได้ดิ โอ้โหกลัวสเปนทำไมวะเนี่ย อันนี้มันนี่ไม่ใจเย็นใจเย็น ผมกับเดกอาก็รู้ครับว่าใครเหนียวกว่ากันอยู่แล้ว
Vamos ter três minutos de compensação.
ใช่ไหม ใช่ไหม ทะลุช่องไปดิทะลุช่องให้พี่โดอ่ะ โอ้โหจะรอให้เสียประตูก่อนหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยคอซามาแล้วโอ้มานี่ก่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนทดเวลาแล้ว เออ วางบอลยาวให้ เอามันให้ได้เอามันให้ได้ ไม่ได้เว้ยเอาโดเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยไม่แล้วคอตาไม่แล้วอิเนต้า ติดติดอิเนต้าติด เอ้ยเอ้ยเอ้ยรับรับรับโอ้โหพอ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 เกมนี้พอ เนี่ยครับถ้าไม่มีผมเกมนี้ก็แพ้สเปนไปแล้วครับ ผมพอแล้วครับเกมนี้ เออ เสมอหนึ่งหนึ่งครับ Man of the Match มันต้องเป็นผมนะฮะเกมนี้
Podem acompanhar este jogo em direto
โอ้ หกจุดห้าครับ Man of the Match เป็นดีโก้คอสตาครับผม โอ้ผมเซฟหลายประตูมากครับ โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดครับเกมนี้สุดยอดเสมอกับสเปนหนึ่งหนึ่งครับแต่ว่าก็ก็ดูเหมือนจะเหนียวนะครับเหนียวกว่าดีเกอาร์นิดนึงครับ โอเคครับ โชว์ฟอร์มเยี่ยมแบบนี้ โอ้โห กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกเจอกับเชลซีครับ โอ้โห อี พี หน้าครับ เจอกับเชลซีครับ ได้ลงเป็นตัวจริงครับ ฟอร์มดีขนาดนี้ครับ นี่ครับ ความไว้วางใจของโค้ชอยู่กับเรา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มเจอกับเชลซีแล้วก็ต่อด้วยอาร์เซนอลนะครับ ผมไม่กลัวครับตอนนี้ผมเหนียวครับ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ผมตั้งใจนะครับ แมตช์ตั้งใจมากครับ เกมหน้ากับอาร์เซนอลเชลซีจะตั้งใจมากกว่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม Keng PC Gamer เสมอมาครับ ขอบคุณนะครับผม ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม